วันนี้พี่เบลล่าเอาแครอทมาเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย โอ้กระต่ายที่นี่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ว้าว
เว้ย ใช่ค่ะ
โอ้หมุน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 แล้วก็หุย
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้เราจะมาให้อาหารกระต่ายกัน
โอ้โห วันนี้น้องเบลล่าจะชวนเพื่อนๆมาให้อาหารกระต่ายเหรอคะ
นี่นางได้ปลาสแกนมาด้วย
โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะน้องเบลล่า
โรงเรียนของน้องนะคะ
โรงเรียน วันนี้น้องเบลล่ามาเรียนซัมเมอร์กันด้วยนะคะเพื่อนๆ อยากจะเห็นโรงเรียนของน้องเบลล่าด้วย โรงเรียนน้องเบลล่าเลี้ยงกระต่ายด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราไปข้างในกันไหมคะ ไปเลยค่ะ พาเพื่อนๆไปเลย
ตามน้องมาเลยนะคะ
ไปตรงนี้ลูก โรงเรียนกว้างมากเลยค่ะ ร่มรื่นมากเลย
เนี่ยค่ะ ที่อยู่ตรงนี้ก็คือสนาม
ว้าว นี่เหรอคะบ้านกระต่าย โอ้โห เราเข้ามาในสวนนี้นะคะ เราเจอบ้านเยอะแยะเลยค่ะ น้องเบลล่า เป็นบ้านของใครอะคะ
บ้าน ที่ผสมเขาจะมาเล่น
โอ้ พี่ประถมเขามาเล่น หนูก็เป็นประถมนี่คะ น้องเบลล่าขึ้นปออะไรแล้วนะ
ขึ้นป.1 ค่ะ
โอ้น้องก็ป.1แล้วนะคะ ในบ้านมีอะไรบ้าง เราเข้าพาเพื่อนๆไปดูสิ โอ้ นี่บ้านหลังที่1นะคะ
ว่างเปล่าไปหมดเลยค่ะ
โอ้ เป็นบ้านเปล่าๆเลยใช่ไหมคะ บ้านดินนะคะ เห็นไหมนะ ข้างในมีเสียงก้องเลย อุ้ยมีประตูทะลุไปบ้านอีกหลังหนึ่งด้วยค่ะเด็กๆ โอ้ บ้านหลังนี้สีอะไรคะ มีหลายหลังเลยค่ะเพื่อนๆ มีทั้งสีแดง สีเขียว สีเหลือง เต็มไปหมด พี่เบลล่าไปอีกหลังสิ โอ้โห โอ้ หลังนี้หลังใหญ่นะ ทะลุไปอีกหลังได้เลยค่ะ หลังนี้สีแดง
กว้างมากเลยค่ะ
กว้าง บ้านหลังนี้กว้างมากเลยค่ะเพื่อนๆ
นี่ขนาดยังไปอยู่ได้เลย
โอ้ ไป
ไปกันต่อกันเลยค่ะ
ต่อหู มีสไลเดอร์ด้วยค่ะ
เรายังไม่
โอ้ ออกมาจากบ้านหลังนี้มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ
ไปที่ปราสาทนะคะ
มีปราสาทด้วย โอ้โห ตอนนี้เราเจอปราสาทค่ะ เรากำลังจะเข้าไปในปราสาทกันแล้ว ปราสาทของเจ้าหญิง แล้วน้องเบลล่าก็เป็นเจ้าหญิงด้วยสิตอนนี้ โอ้โห เบลล่าพาดูปราสาทนะคะ เดินทะลุหลายจุดเลย ว้าว รอด้วยค่ะเจ้าหญิง แล้ววันนี้น้องเบลล่าเป็นเจ้าหญิงอะไรไหนมา
เจ้าหญิงสโนไวท์
โอ้โหใส่ชุดสโนไวท์สี เหลืองน้ำเงินมาเลยนะคะ
แด ง
โอเค เราเที่ยวปราสาทหมดหรือยังเจ้าหญิงอย่าปีนปราสาทค่ะ ไหนปราสาทหลังนี้ทะลุตรงไหนไปคะ โอ้ปราสาทหลังนี้ทะลุไปหมู่บ้านกระต่ายแล้วคะน้อง มามีเห็นเหมือนเป็นมีหมู่บ้านกระต่ายด้วยนะ โอ้โหออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเจอหมู่บ้านกระต่ายอยู่ตรงไหนชี้สิ โอ้อยู่ในกรงนู่นเลยเราไม่ใช่มีกระต่ายอย่างเดียว มามีเห็นมีกรงไก่ด้วย แล้วน้องเบลล่าเอาอาหารมาให้กระต่ายด้วยใช่ไหมคะวันนี้
แครอท
โอ้โหถือไว้ก่อนเดี๋ยวน้องเบลล่าจะไปให้อาหารน้องกระต่ายนะคะเพื่อนๆตามน้องเบลล่าไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในหมู่บ้านกระต่ายแล้วน้องคะแวะกรงไก่หน่อยค่ะ พาเพื่อนๆไปกรงไก่ก่อน กระต่ายอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับไก่เลยค่ะโอ้เขาเลี้ยงไก่ไว้ค่ะเพื่อนๆมีกี่ตัวคะน้องน้องนับสิ
ของตัวล้มลูกไปด้วยค่ะ
โอ้รวมลูกด้วยเอามีลูกเจี๊ยบด้วยนะคะไหนหมามีไม่เห็นลูกเจี๊ยบเลย
ตรงนั้นค่ะ
โอ้ลูกเจี๊ยบนี่ไง โอ้โห ลูกเจี๊ยบตามก้นแม่ไก่ไปเลยนะคะ โอ้แล้วแม่ไก่อะฟักไข่ด้วยไหมคะเด็กๆ
ใช่ค่ะมันไปฟักไข่ตรงนั้น
โอ้ไก่ก็จะฟักไข่ในตะกร้าสีแดงๆนะคะเพื่อนๆโอเค อันนี้กรงไก่ใช่ไหมคะโอ้โห
นี่ค่ะมีจุดให้มันด้วยทางตัน
โอ้เขาก็จะเดินออกมาทางกรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะไปเจอทางตัน
โอเค ต่อไปน้องเบลล่าจะพาไปกรงกระต่ายนะคะเพื่อนๆโอ้ยกระต่ายน่ารักเลยค่ะอยู่ข้างในนั่นค่ะเพื่อนๆเห็นไหม
นอนหลับ
นอนหลับอยู่ข้างในหนึ่งตัว
สองตัวสิคะ
สองตัวตัวนั้นด้วยใช่ไหมคะ
แต่มันมีสามตัว
ไหนน้องเบลล่าคะเดี๋ยวเราเอาแครอทมาล่อกระต่ายให้ออกมาไหม
ค่ะ
นี่
แล้วมันจะออกมาได้ไง
ออกมาแล้วออกมาเลย น้องเร็วป้อนเลยค่ะ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อะไรไหมคะ
โอ้มันหิวเลยค่ะ
เพราะมันชอบแครอทแครอทเป็นของโปรดมัน
ว้า ว มันมีตาสีแดงด้วยค่ะตัวนี้มาแล้วค่ะ โอ้เดี๋ยวตัวนั้นก็จะกินแล้วนั่นน่ะ โอ้ตัวนี้สีดำสีขาวนะคะเพื่อนๆตัวใหญ่เลย
มันน่าจะตัวนี้ตัวสีขาวตัวใหญ่แต่ตัวนี้ตัวเล็ก
ใช่ตัวนี้ตัวเล็กกว่าขนมันนุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ขนนุ่มมาก
ไหนนะ จะกินเสร็จก่อนนี่อันสุดท้ายนะ
มันจะเอาอีกไหมมันกินเคี้ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยอยู่เลยค่ะ
แย่งเขากิน
โอ้ยแย่งกันกินเลยหนูต้องให้มัน ให้ทีละตัวนะอย่าแย่งกัน
อย่าแย่งกันมีเยอะ
กินอร่อยเลยค่ะพี่เบลล่า
กินอย่างอร่อยอร่อย
วันนี้พี่เบลล่ามาเลี้ยงแครอทกระต่ายน้อยนะคะพี่เบลล่าคะมีอีกตัวอยู่ตรงนู้นตัวนู้นน่ะรออย่างใจจดใจจ่อเลยค่ะไปป้อนตัวนั้นนู่นบ้างเร็วไปสิโอ้โห ยืนสองขาเลยนั่นน่ะ ไปป้อนสิสงสัยมันก็จะหิวเหมือนกันค่ะ โอ้ อุ้ย เพื่อนมันก็มากันแล้วค่ะโอ้โหมันมาตรงนี้กันเลย
หาตัวนะคันแย่งตัวนี้
ตกไปแล้วเดี๋ยวมามีให้ตัวนี้ก่อนนี่เวลาให้ต้องให้มันอย่างนี้ค่ะ เอาไปแล้ว
ตัวไหนที่มาต่อได้ก่อน
เพื่อนมันมากินเยอะเลยค่ะ
ทำไมมันถูกขังนะคะ
ของโปรดกระต่ายนะคะแครอทเอาไปกินเร็ว อ้าวโอ้กินทั้งชิ้นเลยค่ะโอ้สงสัยจะหิวนะเนี่ยตัวเนี้ย โอ้กระต่ายที่นี่ตัวใหญ่มากเลยค่ะสงสัยมันจะกินเก่งนะคะเบลล่า วันนี้พี่เบลล่าเอาแครอทมาเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยแต่เราจะให้มันทีเดียวหมดถุงไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะท้องอืดแล้วมันไม่ขับถ่ายมาเดี๋ยวมันจะป่วยแล้วมันก็จะไม่สบายอาจทำให้น้องกระต่ายตายได้เลยนะคะน้องเบลล่า
ค่ะน้องซื้อให้มันค่ะอีกหนึ่งอันนะคะ
โอเคให้คนละหนึ่งอันนะคะป้อนมาคนละหนึ่งอันเร็ว ไปพอแล้วค่ะน้องเบลล่าไปมีโรงเรียนน้องเบลล่ามีอะไรอีกคะมีสนามเด็กเล่นหรือเปล่า
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนน้องเบลล่านะคะ
เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกัน
ไปตามไปเลยค่ะพาไปเลยจะพาไปที่ไหนคะ
ออกกำลังกายไหมคะ ลง
ว้าวถึงแล้วนี่คือสนามเด็กเล่นเหรอคะลูก โอ้สนามเด็กเล่นกว้างมาก
ก่อนจะปีน
โอ้มีที่ปีนป่ายด้วย
โอ้เนี่ย
เล ย
ต้องถอดรองเท้าก่อนปีนป่ายนะคะ ไม่งั้นรองเท้าเอาตกได้ อันนี้น้องปีนไปเร็วไหมคะ
เร็วมากเลยค่ะ
โอ้โห
น้องเบลล่าจะมาแล้วลงมาเลยเร็ว
ว้าย
ว้า ว ไปขึ้นไปเดี๋ยวเราจะลงอันนี้บ้างอุ้ยทางขึ้นเราขึ้นทางนี้เหรอคะ โอ้
ขึ้นได้ค่ะที่จริงมาเรียวขึ้นตรงนี้
โอเคแล้วเราก็จะเดินมาตรงนี้ลงมาตรง สไลด์ หมุนหมุนตรงนี้ค่ะ
สไลด์หมุนเฉยๆค่ะ
อู้หมุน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 แล้วก็อุ้ยเจอกันตรงนี้ค่ะ อุ้ย ระวังค่ะระวัง
ดีนะคะที่ยังจับเอาไว้
ใช่อันนี้มันจะไม่ใช่ทางขึ้นมาหรือเปล่าคะเบลล่า
ใช่ค่ะ ถ้าน้องอยากขึ้นไงคะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
โอ้นี่เป็นที่เกาะส่องกล้องเหรอคะ
ค่ะ สามารถมองเห็นตรงไหนก็ได้
โอเค โอ้มีนกอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะน้อง นั่นไง
นั่นนกยูงค่ะ
นกยูง โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้น้องเบลล่าต้องไปแล้วนะคะเพราะเย็นมากแล้วค่ะน้องเบลล่าต้องกลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับ น้องเบลล่าด้วยนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะบาย